สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้ครับผม กับช่องพูดน้อยต่อยหนักครับผมฝากช่องกันเด้อพี่น้องเลย กดแชร์กดไลค์ให้นะครับผม วันนี้ก็มีแนวทางมาฝากครับผม มีแนวทางเลขวิ่ง เลขวิ่งกับเลขสี่เหลี่ยมพี่น้อง เมื่อกี้ก็เข้าได้สี่กับเก้าครับผมเลขสี่เหลี่ยม งวดนี้มาเบิ่งกันครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับผม เลขสี่เหลี่ยม มาดูกันว่ามีตัวไหนมั่งครับผม เลขสี่เหลี่ยมเด้อพี่น้อง กาแดงครับ เลขสี่เหลี่ยม เลขสี่ทิศครับผมเลขสี่ทิศ มาดูกันว่ามีตัวไหนครับผมเลขสี่ทิศ เลขสี่ทิศงวดนี้ สี่ตั้งพี่น้อง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เลขสี่ทิศพี่น้อง เลข สี่ สี่ทิศ ครับผม เลขสี่ทิศ เลขวิ่งงวดนี้ วิ่ง เก้ากับศูนย์ครับผม วิ่งบนล่างเด้อพี่น้อง เก้าศูนย์ออกไปแล้ว วิ่งบนล่าง เด่นที่เก้าครับผมบนล่าง เก้ากับศูนย์ครับผม วันนี้ก็เด่น นี่ครับ นี่ครับ ตัวเด่น แต่หนึ่งเนี่ยน่าจะอยู่อีกนะผมว่าวันหนึ่งเนี่ย วิ่งเก้ากับศูนย์เก้าศูนย์ออกไปแล้ว จับคู่ครับผม ขีดตัวเด่นให้ครับผม ขีดตัวเด่น จับคู่ จับคู่บน จับคู่บนพี่น้อง จับคู่บน หนึ่งแปดสาม สี่แปดสาม เก้าห้า เก้าห้าสองครับผม อ้าว ห้าเก้าสองครับ จับคู่บน ของงวดวันที่หนึ่ง สิบสองหกหกครับผม เลขสี่ทิศได้พี่น้อง ส่วนตัวล่าง ล่าง ล่างก็มี หกเก้า หนึ่งแปด สองแปด สองสี่ครับ ตัวล่างมีตามนี้พี่น้อง ตัวล่างตัวเด่นครับผม สามตัวบน ตัดเล่นเอาพี่น้อง นี่นะครับผม ในเลขสี่ทิศนะครับผม เดี๋ยวสิมีเลขดับให้ครับผม <coughs> เดี๋ยวคลิปหน้ามีเลขดับให้ ครับผม สูตรวิ่งสูตรนี้ก็เข่าครับผม เข่ามาตลอดครับผม วิ่ง บนและล่างเนาะพี่น้องเนาะ บนและล่างเนี่ยเข้ามาตลอด ของวันวันที่หนึ่ง ธันวาคมนะครับผม เลขสี่ทิศก็มีสี่ มีแปดมีเก้า มีห้ามีหกมีศูนย์ มีหนึ่งมีเจ็ดครับผมเลขสี่ทิศนะครับผม จับวินได้ครับผม ถ้าบ่มักเลขที่ผมจับให้นี่ครับผมจับวินได้ครับ จับวินได้พี่น้อง ส่วนข้างล่าง มีหกเก้าหนึ่งแปดสองแปดสองสี่ครับผม เลขงวดของประจำวันที่หนึ่งวิ่งบนครับผมมีเก้ากับศูนย์ครับผม บนล่างด้วยพี่น้องอันนี้วิ่งบนล่าง บางทีมันก็มาล่างครับผมเนี่ย เก้านี่เด่นที่ล่างครับผม เด่นที่หกเก้าครับผม เด่นที่หกเก้า เด่นที่หกเก้า <coughs> นี่ครับผมตามสูตรครับผม เป็นเลขสูตรคำนวณได้พี่น้อง เลขสูตรคำนวณเลขสี่ทิศ มันมันก็ยังไม่เคยลดครับผมจับวินอันนี้ถูกครับผม เลขนะครับผม เด่นให้นะครับผมที่จับคู่ให้ครับผม ที่จับคู่ให้ วินได้พี่น้อง เก้าศูนย์แปดหนึ่ง นี่ครับผมถ้าเลี้ยงมาแบบนี้กันถ้ามันจะออกเคยออกครับผม เลขที่เลี้ยงมานี่ครับผมตามนี้ครับผม เลขที่เลี้ยงมาเนี่ยครับผม ตามนี้ครับผมเลข เลขเด่น ประจำวันที่หนึ่งสิบสอง ทับหกหกครับผม จับคู่ให้กันนี่ครับหนึ่งแปดสามสี่แปดสามห้าเก้าสอง ส่วนข้างล่างก็มีหกเก้าหนึ่งแปดสองแปดสองสี่ครับผม เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับผม ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ ตามสูตรคำนวณครับผมมีเข้ามีหลุด บทสนับสนุนการเล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแนวทาง ให้เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิมีเลขดับบนล่างให้ครับผมเลขดับ ไปกับยี่สิบหางครับผมตามนี้แหละครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ